เทียบชัดๆ 6 ลูกสาวหน้าตาสวยเหมือนแม่ ไม่ต้องเสียเวลามาสืบนะครับว่าลูกเต้าเหล่าใคร เพราะว่าถอดแบบคุณแม่มาอย่างกับฝาแฝดขนาดนี้ เห็นปุ๊บก็รู้ทันทีเลยแหละครับว่าลูกบ้านไหน รับรองได้ว่าโตเป็นสาวอีกนิดจูงคุณแม่ไปเที่ยว คงจะ feel เหมือนกับพี่น้องแน่ๆเลย คู่ที่ 6 น้องณิรินแม่หนิง นับวันก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆนะครับใช้แววความสวยเป๊ะเหมือนกับแม่มากๆ ตอนน้องณิรินไม่แต่งหน้าอาจจะยังดูไม่ชัดนะครับ แม่หนิงจึงจัด makeup artist ระดับท็อปของเมืองไทยอย่างน้องฉัดมาเนรมิตลุคสวยจัดเต็มแพ็คคู่แม่ลูกไปเลยครับ แถมยังทำผมทรงเดียวกันอีกต่างหาก ตอกย้ำความเป็นลูกสาวของคุณแม่ให้สุดๆ เพราะไม่ใช่แค่เครื่องหน้าที่ถอดแบบแม่หนิงมาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าณิรินนั้นยังพูดเก่งช่างเจรจาสำนวนภาษาเลิศอนาคตพิธีกรตามรอยคุณแม่ก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นแหละครับ คู่ที่ 5 น้องมายูและคุณแม่เมย์บางคนอาจจะบอกว่าน้องมายูนั้นหน้าเหมือนพ่อหนุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดได้เห็นภาพแต่ละช่วงเวลาของแม่เมย์ที่นำมาเทียบกับลูกสาวช็อตต่อช็อตแล้วก็ทำเอาทุกคนถึงกับลงความเห็นว่าแม่ลูกเขาเหมือนกันอย่างกะแกะครับ เหมือนกันยันเงา ขนาดสีหน้าท่าทางยังบังเอิญเหมือนกันไปอีก จนแม่เมย์ยังบอกเลยว่าเห็นลูกแล้วนึกถึงตัวเองในอดีต ยิ่งปัจจุบันครับน้องมายูก็เริ่มขยับเข้าสู่วงการบันเทิงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว อีกหน่อยละครรีเมคของแม่เมย์เตรียมทาบทามมายูได้เลยจ้า คู่ที่ 4 น้องทาเรียและคุณแม่น้ำฝน ตอนเล็กๆก็ว่าน้องทาเรียหน้าตาเหมือนคุณแม่มากๆแล้วนะครับ แต่พอโตเป็นสาวก็เหมือนกว่าเดิมไปอีก โดยเฉพาะเวลายิ้ม พิมพ์เดียวกับคุณแม่เลย ยิ้มทีทำเอาโลกสดใสน่าอยู่ขึ้นมาทันตา ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆครับ ขณะเดียวกันก็มีความเป็นลูกครึ่งที่มองออกตั้งแต่แวบแรก เพราะว่าดูอินเตอร์มาตั้งแต่ไกลครับ ซึ่งน้องทาเรียกำลังเลื่อนขั้นจากลูกคนเดียวเป็นพี่สาวแล้วนะครับ รอชมความน่ารักยกบ้านกันได้เลย คู่ที่ 3 น้องไลลาและแม่พอลล่า ความได้เปรียบของลูกคนโตก็คือหอบเอาเอกลักษณ์จุดเด่นของคุณแม่มาอยู่ที่ตัวเองหมดครับ ไม่ต้องแย่งกับใคร ซึ่งความสวยของน้องไลลานั้นก็ประจักษ์ชัดตั้งแต่ยังเป็น baby ครับ และก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา จนกลายเป็นแม่พอลล่าในเวอร์ชั่นวัยใส ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มหวานละมุน เผลอมองแล้วใจละลายกันทั้งเมืองครับ ปัจจุบันน้องไลลาตัวสูงลิ่วแล้วครับ เกือบจะเท่าคุณแม่แล้ว แกล้งตีเนียนเป็นพี่น้องกันได้ ไม่ค้านสายตาครับ คู่ที่ 2 น้องโนล่าและแม่เจนนี่ ไม่ต้องรอให้โตไปกว่านี้ครับ หน้าตาก็ละม้ายคล้ายแม่เป็นที่สุดแล้วแหละครับ ออกอีเวนต์คู่กับคุณแม่เป็นครั้งแรก เจอคนเยอะ แต่หนูน้อยโนล่านั้นก็ไม่ตื่นคนครับ รับแขกเก่งมาก ยืนอยู่หน้า backdrop โพสท่าสวยๆให้กับกล้องถ่ายภาพ เห็นแล้วรู้ทันทีเลยครับว่านี่ลูกสาวแม่เจนนี่มาเอง inner ความกล้าแสดงออกเกินเบอร์ ชอบเต้นชอบทำคอนเทนต์ไม่เสียชื่อลูกสาวดาราเลยแหละครับ คู่ที่ 1 น้องริชาและคุณแม่แอน หน้าตาเหมือนตั้งแต่แรกคลอดครับพ่อภูริจะเถียงก็ไม่ได้ เพราะว่าแม่แอนนั้นงัดภาพวัยแบเบาะมาเทียบให้ดูเต็มตา เหมือนอย่างกับฝาแฝดและยิ่งโตขึ้นโครงหน้าของริชาก็ยิ่งชัดเจนว่าไปทางฝั่งแม่แอน มีความเป็นฝรั่งผสมเอเชียที่รวมกันแล้วมีเสน่ห์มากๆ ส่วนนิสัยแมนๆชอบผจญภัยนั้นได้มาจากคุณพ่อนั่นเองครับลุยแค่ไหนดูเอาครับไปท่องโลกกว้างถึงแอฟริกามาแล้ว ประสบการณ์ชีวิตเยอะเกินตัว